สวัสดีครับ ในวันนี้ก็ ลับมีดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เป็นมีดอเนกประสงค์ ทรงคัตติ้งนะครับเล่มนี้ ถ้ามีดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ก็ควรจะหาหินที่มันก้อนใหญ่ๆนะครับ หินธรรมชาติไทย อย่างก้อนที่ผมเอาขึ้นมาวันนี้นะครับ จะเป็นหินโป่ง เนื้อกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ แล้วก็มันก็จะหยาบ มีดเล่มนี้ผมลับไว้ไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็รักษาไว้ไม่ดีมันจะขึ้นสนิมบางจุด นะครับขึ้นสนิมในบางจุด เพราะฉะนั้นผมจะเอามาลับใหม่นะครับ เพราะว่ามันเป็นสนิมต้องขัดสนิมมันออกนะครับ ก็จะใช้หินโป่งนะครับสองก้อนนี้ หินโป่งสองก้อนนี้นะครับ เป็นหินโป่งที่เนื้อใกล้เคียงกัน นะครับเดี๋ยวให้ดูหินก่อนนะครับ สองก้อนนี้ จะคนละลาย ก้อนนี้จะมีลายที่ดูสวยงามแปลกตาดีก้อนนี้ก็จะลายขาวๆธรรมดา แต่ ความละเอียดแล้วก็ความอ่อนความหยาบนะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะครับสองก้อนนี้ ใช้ก้อนใดก้อนหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ผมจะลองเลือกใช้ก้อนที่เป็นเนื้อขาวนี้ก่อน ส่วนก้อนที่วางอยู่ข้างล่างนี้จะแข็งขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ แล้วก็มีความละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ก้อนนี้ดูก่อนนะครับ แรกๆนะครับเราก็จะ ลับเป็นการขัดสนิม ที่มันเกาะอยู่ในคมมีดออกนะครับ เนื่องจากว่า มีดมันเล่มใหญ่แล้วก็หาหินก้อนใหญ่ๆขึ้นมานะครับมาใช้ ตอนนี้ผมลับ แล้วก็มาโดนมุมนี้มุมนี้มันจะมีรอยหยักอยู่พอดีนะครับของก้อนหิน ผมจะเปลี่ยนด้านอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับเป็นการขัดสนิมเพราะว่ามีเกล็ดสนิมอยู่ตามคมมีด เราก็จะใช้หินพวกนี้นะครับหินเนื้อที่ไม่ เป็นหินพวกหินโป่งเนื้อที่ไม่แข็งมาก นะครับมาใช้ในการขัดสนิมออกจากคมมีด ไม่ว่าจะเป็นมีดที่ใช้ แล้วเก็บรักษาไม่ดีขึ้นสนิมนะครับ หรือว่า มีดที่เราไม่ได้ใช้งานเลย แต่ก็เก็บรักษาไม่ดีนะครับ ก็ขึ้นสนิมได้เช่นเดียวกัน อย่างเล่มนี้ของผมนะครับ ผม ลับเก็บไว้ ไม่ได้ใช้ ทาน้ำมันไว้แล้วก็บางทีน้ำมันมันก็แห้งนะครับพอน้ำมันแห้งมันก็ขึ้นสนิม เราก็จะใช้หินพวกนี้นะครับในการขัด ตรงรอยคมนะครับ ขัดสนิมออกมันเป็นสนิมอยู่ เวลารับไปมันก็หน้าหินก็จะแห้ง แล้วก็ เอาน้ำลูบๆหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า น้ำมันจะไม่ได้ซึมเข้าลงไปข้างใน ก้อนหินมาก เวลาเราใช้ไปเมื่อหน้าหินมัน ผัดออกมานะครับก็จะเจอส่วนที่แห้งอยู่ข้างล่าง ยังเหลือสนิมอยู่ตรงปลายคมแถวๆนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้อีกก้อนหนึ่งนะครับ ซึ่งความละเอียดมันก็จะใกล้เคียงกัน ก้อนนี้ เวลาที่เรารับก็ระมัดระวังนิดนึงมีดมันเล่มใหญ่ ระวังว่ามือเราจะหลุดเข้าไปหาคมมีดนะครับ ก้อนนี้นี่จะแข็งกว่าก้อนที่ผมลับ แข็งกว่าก้อนสีขาวนิดนึงนะครับก้อนสีขาวนี่จะแลนิ่มกว่า นะครับก้อนนี้จะแลแข็งกว่านิดนึงนะครับไม่มาก แต่ก็เป็นเนื้อหยาบ เหมือนกัน หินเนื้อหยาบความละเอียดก็คงไม่เกิน3 หรือ 400 กริตนะครับหินสองก้อนนี้ จะมีสนิมอยู่ที่ปลายนิดนึง สนิมถ้าเราใช้หินขัดไม่หมดแล้วก็ใช้กระดาษทรายนะครับในการขัดต่อ ตรงปลายนิดนึงที่เป็นสนิม บางทีการใช้หินขัดมันก็จะเข้าได้ไม่ทุกซอกทุกมุม แล้วก็อาจจะใช้กระดาษทรายนะครับในการขัด ส่วนที่มันเป็นสนิม ตอนนี้ก็ได้คมตาม ที่หินทำแล้วนะครับ ตามที่หินสามารถทำได้แล้ว เพราะว่าที่จริงมีดไม่ได้สึกอะไรมากมายแต่เพียงว่าขึ้นสนิมผมก็เลยมา ลับใหม่ ตอนนี้ก็ได้คมแล้ว สองก้อนนี้ ใช้ในการ รับตั้งคมมีดนะครับ แล้วก็ขัดคม ขัดสนิมจากมีดนะครับ แล้วก็มีดพวกนี้นี่มันจะขึ้นสนิมเร็วมาก ต้องใช้กระดาษทรายขัดที่เกิดสนิมขึ้นเยอะๆ ตัวนี้ จริงควรจะปรับหน้าใหม่นะครับเอาไว้ก่อน เพราะมันเริ่มจะมีหน้าพลิกแอ่นลงแล้ว นะครับมีดใหญ่ๆอย่างนี้ต้องหาหินก้อนใหญ่ๆหน่อยนะครับ มาใช้มันจะได้เวลาลับมันจะได้ไม่ หินไม่ดิ้นไปมานะครับ ต่อไปก็จะเป็น ก้อนนี้นะครับก้อนนี้ ก้อนใหญ่ขึ้นมาหน่อยหินโป่งนะครับเหนือกลางๆอันนี้จะรับได้ ทั้ง 2-3 หน้าเลยนะครับ หน้านี้ก็ได้ หน้านี้คือ จะประมาณ หน้ากว้าง3นิ้วถ้าหน้านี้ก็4นิ้วนะครับ เพื่อไม่ให้มันสูงมากผมก็จะรับหน้า4นิ้วนะครับ ดูกล้องแป๊บนึงว่ามันมองเห็นไหม โอเคมองเห็นนะครับ รับด้วยหน้า4นิ้วนะครับถ้าหน้า3นิ้วมันจะตั้งสูงเกินไป จะ ปรับกล้องใหม่ อันนี้คือหน้า4นิ้วนะครับกว้าง4นิ้ว แล้วก็ผมก็จะมาใช้รับต่อ จากหิน2ก้อนที่แล้ว2ก้อนที่แล้วนี่ความละเอียดเท่ากันนะครับไม่ห่างกันมาก ก้อนนี้ความละเอียดก็จะสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง และหินก็จะแข็งขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ จะไม่ค่อยมีโคลนเหมือน2ก้อนที่แล้ว มีแต่โคลนจะน้อยนะครับก้อนนี้ นะครับเวลาที่ผมรับมีโคลนออกมานิดนึงนะครับ จะไม่เหมือน ก้อนก่อนๆหน้านี้นะครับสองก้อนนี้ จะโคลนออกมาเยอะ รับด้วยหินโป่งเนื้อแข็งนะครับ มันก็จะกินเหล็กค่อนข้างช้า เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ หินโป่งเนื้อแข็งเนี่ยจะกินเหล็กค่อนข้างช้า มันจะไม่เหมือนหินสังเคราะห์หรือว่าหิน เนื้อหยาบนะครับ หินเนื้อหยาบหินเนื้ออ่อนมันก็กินเหล็กได้เร็วขึ้น แต่ว่าความละเอียดของคมมีดมันจะ ยังได้ไม่ดี เราก็ต้องมารับด้วย หินที่มันแข็งขึ้นแล้วก็ละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึง ตอนนี้เราลอง จับดูที่คมมันก็ เริ่มได้คมระดับหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าจะให้คมมันสวยนะครับ เราก็ต้อง ค่อยๆรับนะครับ แล้วก็คอยปรับแต่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้น่าจะได้ คม ตามที่หินสามารถทำได้แล้วนะครับ หินพวกนี้มันจะ ละเอียดไม่มากนะครับ อย่างมากก็ อย่างก้อนนี้น่าจะไม่เกิน1,000หรือ 2,000เดี๋ยวจะลองเช็ดแล้วก็กรีดกระดาษดูว่า มันจะพอได้ไหมเพราะว่า มีดมันเล่มใหญ่นะครับ มันก็ต้องเวลาเราลับจริงๆมันต้องใช้เวลา นานมากกว่านี้นะครับ แต่ผมใช้เวลา พักหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะ ให้วิดีโอมันยาวจนเกินไป แต่ ในระดับนี้ผมว่ามันใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ครับ ดูกล้องมองเห็นไหม ระดับนี้นะครับ มันใช้งานได้แล้ว นะครับ หรือถ้าหากว่าเราจะให้ คมมันเนียนมากไปกว่านี้นะครับ ก็ ลองหา พวกหนังสะบัดนะครับ มา เก็บ เกสรคมอีก หน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะให้มัน คมมันเนียนมากไปกว่า เมื่อกี้นะครับ ผมจะใช้หนัง ตัวนี้นะครับ เช็ดเก็บเกสรคมอีกนิดนึง ที่จริงมันก็กรีดกระดาษได้แล้ว แล้วก็งานระดับที่ใช้เป็นมีดงานทั่วไปนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ นี่คือหนังนะครับ หนังฟอกฝาด ใช้ในการเก็บเกสรคม เดี๋ยวลองกรีดกระดาษดูอีกทีนึงนะครับ ว่ามันจะโอเคขึ้นกว่าเดิมไหม ลองดูนะครับ เราเจอ กระดาษที่มันเปียกตรงนี้นะครับ ก็เลยสะดุด นี่ครับ เจอตรงนี้เปียกนะครับ มือผมเปียก ผมจับกระดาษที่เปียก ลองอีกนิดนึงนะครับ แผ่นที่มันไม่เปียก ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้ในความคมระดับนี้นะครับ กับมีดที่เราใช้งานทั่วไปนะครับ เป็นมีดอเนกประสงค์ทรงคัตติ้งนะครับ ก็ใช้หินนะครับในการลับอยู่ 3 ก้อน แต่ว่า 2 ก้อนแรกเป็นหินที่มีความละเอียดใกล้เคียงกันนะครับ คือ 2 ก้อนนี้นะครับ 2 ก้อนนี้ นะครับ สองก้อนนี้ใช้งานแทนกันได้ ส่วนอีกก้อนนี้จะมีความแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็มีความละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็คือใช้ลับต่อจาก 2 ก้อนนี้ 2 ก้อนข้างหน้านี้ก็ใช้ก้อนใดก้อนหนึ่งแทนกันได้นะครับ ความละเอียดใกล้เคียงกัน มีดก็เป็นมีดอเนกประสงค์นะครับ มีดเล่มนี้ตีโดยช่างไทยนะครับ ก็เป็นมีดทรงคัตติ้งใช้งานอเนกประสงค์บ้านเรานะครับ เข้าป่าทำสวนนะครับได้ โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับก็เทสนะครับ ทดสอบการลับมีดคัตติ้งนะครับ ช่างไทยของเรานะครับ ด้วยหินโป่ง หินบ้านเรานะครับ หินโป่ง เป็นหินที่เป็นบ่ออยู่ที่แถวภาคเหนือของเรานะครับ ส่วนมากหินโป่งนะครับ จะมาจากทางภาคเหนือนะครับ จากเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พวกนี้นะครับ ที่เป็นแหล่งของหินโป่งนะครับ ที่นำมาขาย สำหรับในคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ